สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตนะคะ บอนสีช้างเผือกใบบัวของเรานะคะ กระถางนี้ซื้อมาจากน้องเขาค่ะห้าสิบบาท เขาบอกว่าเขาซื้อหัวมานะคะ แล้วก็ ฝังในนี้นะคะ แล้วก็ก็งอก อันนี้เขาไม่ได้แบ่ง หรือแยกต้นอ่อนนะคะ แต่เราซื้อมาแล้วเราก็ไปเก็บในตู้นะคะ ต้นจะเล็กๆนะคะ <laughs> ต้นจะเหมือนกับไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเรารื้อหัวเขาน่าจะมีต้นลูกเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้ของเรานะคะ เราก็ซื้อหัวมาเหมือนกันค่ะ แต่ว่า เราก็เอามา เพาะนะคะ เขาก็เกิดลูกมาค่ะ ทีนี้พอเขาเกิดลูกมานะคะ เราจับเขาผ่าหัวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ไม่ค่อยสวยนะ อันนี้ ผ่าหัวนะคะ ชึกนะคะ ได้ต้นลูกของเขา ห้าต้นนะคะ ต้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ห้าต้นนี้นะคะ มาจากต้นแม่ก็คือต้นนี้นะคะ เขายังเขายังแตกแบบไม่ได้เยอะทีค่ะ พอเราฝังแล้วก็เขามีต้นอ่อนมาแล้วก็รื้อหัวเขาเลยนะคะ พอเรารื้อหัวเราเห็น หน่อเขาอะนะคะ เราก็ตัดเลยนะ แต่ดูสังเกตว่าต้นแม่เขาก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าโดนตัด ต้นอ่อนไปนะคะ ซึ่งแตกต่างจากต้นนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวว่าต้นนี้เราจะมารื้อแล้วก็ปลูกดินใหม่ให้เขานะคะ อันนี้เราจำหน่ายได้แล้วนะคะ เราเคยลงคลิปไปแล้วนะคะ ช้างเผือกใบบัวของเรามีหกกระถางนะคะ แบ่งปันได้นะคะ กระถางห้าสิบบาทนะคะ ค่าส่งห้าสิบบาท นะคะ แต่ว่าค่าส่งห้าสิบบาทนี้เป็นลักษณะของการส่งแบบแฟลช ส่งในลังนะคะ แต่ถ้าจะให้ส่งแบบตะกร้าก็ต้องเพิ่มมีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ช้างเผือกใบบัวของเรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ